สวัสดีครับผมเฮีย Paisarn Technic ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตัวรุ่นกับรถโตต้านะครับ p-ood นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเริ่มแต่ปีประมาณสัก2008 ขึ้นไปนะครับตัวนี้ครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ของเซราโก้ครับแรม2 ROM 328 core ครับซึ่งตัวนี้กล้องมองหลังรองรับนะครับ ชัดมากนะครับชัดมากเลยครับรวมถึงครับตัวนี้ครับสามารถเล่นมีช่องเล่น USB อีก2ช่องเล่นนะครับสำหรับที่เราจะดูหนังฟังเพลงครับได้เลยนะครับ multifunction นะครับที่พวงมาลัยครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับครบเลยครับครบเลยนะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ครับสามารถเล่นที่เล่น YouTube ได้ชัดๆแบบนี้เลยนะครับรวมถึงนะครับ YouTube ชัดมากนะครับ Google Map หรือแผนที่นะครับก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับครับลูกค้านะครับพิมพ์ไปแล้วนะครับจะไปนครนายกนะครับ52 นาทีพิมพ์ไปแล้วนะครับเรียบร้อยเลยครับแบ่ง2หน้าจอได้ครับในการที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะนะครับ นะครับดูนะครับว่านะครับ ครับระหว่างแผนที่นะครับกับ YouTube ดูไปได้พร้อมๆกันเลยนะครับ
ขยาย
นะครับแบบนี้เลยครับแล้วไม่ต้องการครับเราก็ปัดนะครับปัด นะครับเรียบร้อยครับแล้วก็รวมถึงครับสามารถที่จะเล่นครับในระบบของนะครับที่เป็นครับทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ โอ้ชัดมากนะครับชัดมากแล้วก็มีช่องทีวีให้เล่นมากมายเลยนะครับ3 5 7 9 11ครับจะดูช่องไหนก็ได้นะครับตัวนี้กดรับมาเลยนะครับทันทีเลยโอ้แจ๋วมากๆเลยนะครับสำหรับท่านนะครับที่ใช้รถ Toyota p-ood อยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนจอแอนดรอยด์ตรงนู้นครับสามารถทักทายมาคุยกับผมได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคครับระบบของรถนี่เดิมๆครับไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยนะครับเป๊ะๆเลยนะครับตัวนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ